ลืมกดถ่ายอ่ะแม่
ไหน รีวิวไปกี่อันแล้วอ่ะ
หมด
หมดแล้ว
กล่องมันใส่ไว้ในนี้ไหม
อันนี้รีวิวอะไรอ่ะ
นะคะ
อ๋อ รีวิวไอตัวพวกนี้ใช่ไหม
หมีเลโซ่
อ๋อสองคนแม่ลูก เดี๋ยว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 กูนั่งเลย เดี๋ยวมึงไปกดถ่ายอ่ะโบ
ลืมกดถ่ายอ่ะแม่
ไหน รีวิวไปกี่อันแล้วอ่ะ
หมด
หมดแล้ว
เล่น
เดี๋ยวมึงไม่กดถ่ายอ่ะ กี่อันแล้วหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวดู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 โอ้ก็ตั้งกล้องรีวิวครับ แต่ไม่กด record